เฮ้ย ลูกค้าแม่งก็น้อย ทำแม่งมาตั้งนาน แม่งมีอยู่คนเดียวนั่งแม่งแต่เช้าแล้ว นี่กูนี่มันเก่งจริง โอ้ยคุณลูกค้าครับ อันนี้น้ำมาเสิร์ฟแล้วครับผม ไม่สั่งของกินแดกเลยสั่งแต่น้ำอย่างเดียวเลย อืมเอา เอา โอ้ย ชีวิตกู อยู่แม่งแต่บาร์นี่แหละ เสียแม่งตั้งสามพันห้า พอทำเสร็จแม่งขอเพิ่มพันหนึ่ง บ้าหรือเปล่าดีลกันไว้สามพันห้า โอ้ ลูกค้าแม่งก็น้อย แม่งเอ้ยนี่ขนาดแบบฤดูร้อนนั่นเนี่ยอุ้ย
เพื่อนร้านเนี้ยที่กูเจออะ
โอ้ใช่หรอร้านนี้หรอ
ร้านไหนใช่เหรอร้านนี้เหรอเพื่อน
เฮ้ย
ร้านนี้เลย
ไม่ไม่ร้านนี้ร้านมันนี่มันนี่ก่อน
โดโดโด
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้แหละ
เออ ใจเย็นเย็น
เอาหาตลอด ลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
เดี๋ยว
แล้วบอกหมดมุกแล้ว
ของดีเก็บให้ก่อน้
โอ เอามาใช้ตอนรันจริงแหละ วันนี้รับสวัสดีครับรับรับอะไรดีรับอะไรดีครับ
เฮียมีอะไรแนะนำผมดีกว่างี้เฮีย
อืมอ่ะ
ผมวัยรุ่น
ดูเมนูผมก่อนนะกันดูเมนูผมก่อนแล้วกัน
ไม่เอาผมอยาก
อ่า เอ๊ะอะไรนี่
แบบประเมินความพึงพอใจ
อืมพร้อม
อันนี้พี่ไปขโมยไหนมา
พอปโหมด
อ๋อพอหมด
เอางี้อยากกินอะไรอยากกินอะไรอ่ะ
เอาแบบเฮีย custom มาเลย
โอ้แบบ custom made เลยเหรอ
อืมเอาเฮีย custom มาเลย
ของเฮียแพงนะ
เท่าไหร่ก็มี
ของมีราคาทั้งนั้นเนี่ย
จ่ายไม่อั้นไหวไม่อั้น
พักผ่อนถือว่าเป็นวันพักผ่อน
วันพักผ่อนพาเพื่อนมาดูปิงปองโชว์
ของกู อะไรนะดูอะไร
ปิงปองโชว์
เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวเฮียทำให้วันนี้อยากได้เกี่ยวกับ custom made เกี่ยวกับอะไรดีกว่า
ครับ เอาชีวิตพวกผมดีกว่า
ชีวิตพวกผม
อืม
แล้วกูจะรู้จักมึงไหม เอ้า
เริ่มเหนื่อยแล้วเฮีย
ไม่อยากได้เลย
เอาเอาชีวิตวันนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ความ
เริ่มเริ่มหอบ
ชีวิตวันนี้
รู้สึกเฮียวันนี้ดีกว่า
โอ้ชีวิตเฮียวันนี้เหรอ
อืม
ค่อนข้างที่จะเศร้าหมอง
อืม
เห็นเองใส่ชุดแดงเอ้า
อืม
เฮียให้นี้เลยน้ำแดงสตรอเบอรี่
โอเคได้ได้ได้เฮียได้
ได้ไหมได้ไหม
เอาเอาได้
ถือว่าชอบนะ
ชอบ
อันนี้เป็นม็อกเทลนะ no alcohol
อืมครับผม
อืมเนี่ยเฮียใส่ให้ก่อนเลยนะ
จากไหนจากไหนตอบบี้จากไหน
จากไหนเนี่ย
สวีเดน
อืม เขาไม่ทำแซลมอนกันเหรอ
ฮะ
นั่นนอร์เวย์
โน สวีเดนไม่มีแซลมอน
เอออาจจะมีแหละ
บ้าง แต่ไม่ดัง <laughs> เอางี้ดีกว่า ความรักเป็นไงความเรื่องความรักเป็นไงบ้าง
คนไหนคนไหน
สบายดี
ถามนี้ก็แย่สิ
เออเอาคนไหนเฮียมีสี่คนมาสี่คน
เอาของบาร์เทนเดอร์แล้วกัน
ขอคนนี้แล้วกัน
อ่ะ
นุ่น
ของนู้นเขาหวานแหววแต่เฮียให้เพิ่มดีกว่า
อืม
เฮียรู้ชีวิตเขาเขามาบ่อย
โอ้
อ๋
โหมาบ่อย
คนนี้ใช่ไหมคนนำมา
อ
อืมใช่คน
น่ะ
อืม
นี้นำมาเลย
ชีวิตเขากำลังยิ้มนี่เผลอๆตอนนี้แบบตอนตอนที่ดูรายการนี้อยู่คนนั้นเขาอาจจะยิ้มก็ได้นะ
อุ้ยตัวบิดอ่ะ
เพราะว่าถ้าโอ้ตูดบินหมดแล้วเนี่ย
กูก็ว่ากูก็เงียบสุดนะ
ความรักที่หวานแหวว
อืม
บทก็น้อยแม่งโดนเราอีก
เหมือน พูดในรายการก็น้อย ก็ยังจะโดนอยู่แต่ไม่เป็นไร
อืม
ถือว่าเป็นวันที่ดี
อืม
ความรักของคนเรามันก็มีหลายแบบ
อืม
มีทั้งมีเจ้าชู้
อ๋อ
มีทั้งเล่น
มีเจ้าชู้ชี้ไปทางอื่นไหมเฮียชี้ไปทางนั้น
เอ้ย ทางนี้แหละดีแล้ว
เล่นเล่นอะไร
อย่าพูดตรงนี้ดีกว่าอย่าว่ากันตรงนี้
โอเคโอเค
มันจีอายเขา
ไม่หัวมา
ไม่ใช่เฮียนะ มันก็ต้องมีความเผ็ดเปรี้ยวกันหน่อยชีวิตวัยรุ่นมันก็ต้องมีความเผ็ดร้อนความเขาเรียกว่าเสียวซ่านในร่างกาย
เอาโอเคครับเฮีย
หมายถึงคนนี้นะ
โอเคครับ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกันนะนะไม่เอานะ
อืม
ไม่เอาโกรธกันในในห้องไม่เอานะมองหน้ากันไม่ติดไม่เอานะ
อืมมองหน้ากันไม่ติดไหมเอานะ
ครับ
แวะไปนู้นเฉยเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่โดนยังไง
ดีแล้วไปทางนู้นบ้าง
นี่มันต้องมีเกลือนิดหน่อยเป็นสูตรทางเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเฮียเอง
ตอนแรกเฮียไม่ใส่เกลือนะ
มันก็คอสตอมไง
<laughs>
เห็นอะไรก็เอาไปก่อนเถอะ
กินได้เนาะ
ได้
โอเคครับเฮีย
มดขึ้นเริ่มลืมเลยตอนนี้
อืมเฮียทำมาเถอะ
มดขึ้นเกลือ
น้ำตา
อ๋อ
เองเองก็เล่นตลกอย่างเดียวเลยอ่ะเองเป็นตัวฮาไปแล้วอ่ะ
ขอโทษครับ
อืม เอาน้ำแข็งกี่ก้อนดีกว่า
เอาสี่
เยอะไปก็แก้วมีแค่นี้เองแก้วมีแค่นี้เอง
<laughs> อ๋อ อ๋อให้เรียกคำ
เอาเอาเฮียให้สามแล้วกัน
อ่าโอเคแล้วแต่เฮีย
ถือว่าเป็นราคาพิเศษเห็นพูดถูกใจ
อืม
เฮียชอบ
อะไรนะ
ไอ้อ้าว มาอย่างงี้ไปยังไงอ่ะ
โอเค
เบสของทางร้าน
ครับ
น้ำอะไรน้ำอะไร
โซดานี่สั่งจากสวีเดน
สวีเดนอีกแล้วลิจิก็สวีเดน
เห็น
โซดาก็สวีเดน
อืม
มึงกลับไปสถานที่อื่นเลยดิ
import รายใหญ่รายใหญ่เขาทำกัน
โอ้บ้าอยู่เฮีย
อืมดูดูในการเทแบบบาร์เทนเดอร์
อืม สูตรจะแตกกันแล้วเนี่ย ยังค่าเยอะอีก
ไปเล่นเวบูลี่กันมาแล้ว
เฮียเทเหรอ
บูลลี่อะเราอะ
เป็นไง สวยไหม
โคตรสวยอะ
แบ่งชนชั้นก็อย่างสิ้นเชิง
ชีวิตเราของเรา
แม่งหวานชัวร์ด้านล่างเนี่ย
คอยเป็นคนเอา
โอเค
เอาเฮียมนุษย์ก่อน
อะไรนะ
คน
เฮ้ยเฮียนึกจะเงียบเลยสัส
เล่นไม่บอกกันเลย
แหมมาเงียบเลย
เออมาเงียบอย่างเงี้ยเฮียเล่นไม่ทันนะนี่ มันก็จะมีการตกแต่งกันบ้าง ถึงจะเป็นค็อกเทลที่ดี
นี่ไงของตกแต่งอันนี้ มาจาก Going Mad ข่าวขำแล้ว
นี่ไล่กูไปซ้ายไอ้นั่นไล่กูไปขวาคืออะไรวะ
ในรายการ
เออ
รายการวงการบันเทิงข้างหลังกล้องด่าข้างหน้ากล้องซะแล้ว
รายการ
หน้ากล้องก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกตรงนี้หรอกอีก นะเป็นค็อกเทล
อืม
ชื่อการเวลา
การเวลา โอเค
เป็นชื่อที่ดี คนก่อนกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าร้านเฮียไม่อร่อย
ได้ได้ มึงกอดกูเลยเนี่ย กล้องบอกให้ทำเหรอ
Position ต้องตรงเนี้ย
ได้เอามะนาวลูก
เฮ้ยเอาขึ้นมา
เอา มะนาวลูกเล็กไปเปล่าวะเฮ้ย
แหม
จับเข้าปากนี่หายแล้ว
ร้านเฮียจะไม่ถูก ของอะไร
เปรี้ยวแทน
โอ้ยยึด
ขอชิมกันนะเฮีย
ข้าวข้าวอะไรอ่ะใครป้ายไว้อ่ะ
เอา เออมันตกเลย เพื่อรายการ
เพื่ออะไรกัน
เฮียผมขอชิมกันนะ
ได้ครับได้ครับกูทำไม่ให้มึงแดกไม่ต้องแดกแล้วมั้ง
ไม่ไหวแล้วเปิด
แก้วแก้วหนูน่ะ
อันนาจีอร่อยนะ
ใช่เหรอ
เออของดี ร้านเห็นใน เฟซบุ๊ก อะ
เอาพี่เจฟลองก่อน
ไอ้กินแล้วร้องเพลงเพราะเนี่ยนะร้องเพลงเจฟได้นะกินแล้วร้องเพลงเจฟได้
ร้องเพลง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 
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
มาเป็นตัวโบเก้อย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วนั่ง
ไม่เอาอะไรเลย
ไปเรียน ให้กิน
ไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นปล่อยให้พวกกูเล่น
อืมอะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไรอะไร
เฮ้ยกินแล้วจะร้องเพลงโดราเอมอนได้
ใช่เหรอ
ไหนนะ สรรพคุณร้านกูเยอะจังอะ
ไหนลองสิ
เออ
อังอัง เสียงหลงด้วย
ฝั่งนี้ส่งมาฝั่งนู้นก็ต้องรับไปหน่อยนึงโอ้ย
อ่าให้คนต่อไป
ไม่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 ถึงไม่ถึงคอยที่คอยที่อยากรู้อยากรู้
อ่า
น้ำหกหมดแล้วพ็อปตอนนี้พ็อปเกาหัวกันลึก
โอ้ยโอ้ยเพื่อนขนาดนั้นเลยวะเพื่อน
อุ้ยอร่อยถูกใจ
ขนาดนั้นเลยเพื่อน มือทำเหี้ยไม่อร่อยเลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เออกูลองชิมบ้างเด
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
อะไรนะ
อร่อยอยู่
โอ้ยซ้อมมาตั้งแต่
ก็ว่า
ชงมาตั้งนาน
เมื่อวาน ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนะบทพูดบทเดียว
ให้อันเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย
อร่อยของเฮียทำทั้งนั้นแหละ
ทำไมอร่อยเหรอ
ไม่อร่อยเหรอ
กูรู้สึกเสียวๆว่ะ
ฮะฮะฮะ
อะ
เสียเสียวอะไร
เสียวไส้อะ
โอ้ย
ทำอะไรของคุณเนี่ยไม่อร่อยเลย
เอ้ย บาร์เทนเดอร์ของดีเขาผม custom ให้คนนี้
ใช่หรอ
อ่าไหนลองชิมอีกรอบนึง
เออ
เอ๊
ไปตลกแล้วพี่ โอ้พี่เอาฮาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไปเพื่อนซะแล้ว กลับไปถ่าย take อื่นต่อแล้ว
ดีนะวันนี้เทคท้าย ขอชิมกันนะ
อืม
เฮ้ยพี่กูก็มาอร่อยนะ
เออ
อีกรอบเหรอ
ไอไอโอ้ยฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาไม่อร่อยหน่อยเอาไม่อร่อยเอาเข้าสคริปต์หน่อย
หืม
จะดีเหรอ
เข้าที่หน่อยใช่เหรอ
ดีกูมายืนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกูอยู่ใกล้มัน
ก็ ไอตัวนั้นก็นั่งยิ้มเฉยๆ
หืม
รสชาติเป็นไงวะเพื่อน
ไม่อร่อยเลยเพื่อน
โอ้ย
โอ้ยพูดอย่างนี้เฮียเสียใจ
อีกทีเหรอ
หมาไม่กิน
เออขออีกทีขออีกทีขอ
ไปที่ไปที่
อุ้ยระวังนะเพื่อนอาหารเป็นพิษนะเว้ย ท้องเสียก็ได้นะเว้ย
<laughs> เฮีย
ไม่อร่อยเลย
เฮียร้านมึงใส่อะไรเนี่ยกลิ่นแปลก
custom made
เฮ้ยเดี๋ยว
ๆอ๋อ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
กูว่าอร่อยนะ
ใช่หรอ
เอ้ย
เอออร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
บอกไงเนี่ย
อืมของฝั่งกูต้องอร่อย
อย่าไม่เข้าสคริปต์
อ๋อ
ลืมบทลืมบท
แล้วไปไงต่อเนี่ย
ตบมุกยังไงก็ได้วงเล็บปิด มันเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่านระดามาหมดเลยดิ
แหมอ่านตั้งแต่เมื่อวานเลย
เอ้ยไม่อร่อยยังไงก็ไม่อร่อยอ่ะ
เอออร่อยไอ้เหี้ยทำอร่อยนะ
เฮ้ย ใช่พวกเองพวกเองใจเย็นๆก่อนทั้งนั้นน่ะเอางี้
อืม อร่อย
เอ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วตาตาไปต่อไปแล้วเอางี้พวกเองแข่งกันไหมถ้าเห็นว่าแบบเฮียทำไม่อร่อยเนี่ยไหนมึงไม่อร่อยมึงกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม เอออยากชิมอีกรอบหนึ่ง
<laughs> เผื่อไม่กิน
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่
ไม่อร่อย
ไม่
อร่อย
ตามหมดตามหมด
อร่อยตามหมดตามหมด
อ่าเอาเอาเข้าเอาเข้าต่อดิ
ลืมแล้วเนี่ยอะไรนะ
อ่ะเอาต่อดิ
รีบรีบจบเหนียวอ่ะ
อืมเร็ว
กูก็เหนียวเหมือนกัน
อย่างงี้ มาดูถูกเฮียได้ไงเนี่ยเอางี้พวกเองสองคนแข่งกันเลยไหม
ไม่เอา
อ้าวเดี๋ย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 ว เอาละคลิปก่อน เองแม่งมาดูถูกเฮียว่ะพวกเองสองคนแข่งกันเลยดีกว่า
ได้แข่งเลยดีกว่า
เอออย่างนี้มาแข่งกันเลยดีกว่าว่าใครจะทำน้ำได้อร่อยกว่ากัน
ครับ
อืม
เดี๋ยวติดตามกันในรายการหน้านะครับผม กล้องอย่าเพิ่งซูมยังซูมยังยังไม่ซูมอีก
ไปกันเลย
โอบแม่ง
<laughs> เฮียใจเย็นเฮีย
ไอหลังกล้องอย่าขำตัดไปที่ช่วงต่อไปเลยครับผม